สามยกครับปีนะครับปีครับ โอโดโน บ้านโคกใหญ่กับเพชรบ้านดอนชอประสิทธิ์ นี่ครับมวยใหม่ๆครับแลกกันเลยครับเดือดเลยเดือดเลย มาดู
สวยสวย เยี่ยมเยี่ยม เรียกออกเรียกออก
ดูครับแลกแลกครับโอ้โห
ไปไปไป
นับแล้วครับอย่างนี้ต้องนับแล้วครับ ว้าว
เยี่ยม
เร่งเลยครับ พี่เลี้ยงมารับนักมวยด้วยนะครับ รับนักมวยครับ ชนะตอนนี้ก็น็อกเอาท์ไปในยกที่ 1ครับ ชูมือ นี่ รับซองไปเลยครับรับซองไปเลย รับซองไปครับ
ขนาดโอ้โหไม่ได้ มาถ่ายรูปหน่อย